กราบสวัสดีครับ ลุงเกียรติชาแนลครับ มื้อนี้ลุงเกียรติชาแนลพาเข้าครัวอีกคือเก่าครับ จะมีเมนูอาหารหยังมานำเสนอวัดที่ครับมื้อนี้ เฮาภูมิใจนำเสนอ เมนูอาหารคือว่า อ่อมเนื้อใส่ผักชี ใส่บักเขือครับ เป็น อาหาร พื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งเนาะอ่อมเนื้องัว ใส่ผักชี ใส่บักเขือครับบักเขือคืนนะครับ ที่ทางแม่บ้านครับกับบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลครับ คุณนายเอ็มบอนครับแม่บ้านเป็นเชฟฝีมือเด็ดประจำช่องของลุงเกียรติชาแนลเฮาครับ ขั้นตอนและวิธีการจะเป็นจังใดครับ ขอเชิญ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคน มาตามไปเบิ่งนำกันครับ ครับผม ก่อนอื่นเฮาก็สิมาแนะนำ วัตถุดิบในการประกอบอาหารชนิดนี้ ว่ามีอย่างแดวัตติครับ เออครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิแนะนำแต่ละอย่างเนาะ อันนี้จะเป็นเนื้องัวครับ เนื้องัวที่เฮาหั่นมาแล้วครับ ที่ซอยมาแล้วซอยเป็นตอนออมนะครับ อ่าก็สิมีอ่าเครื่องปรุงรสครับ เครื่องปรุงรสนี่ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาด้านลิขสิทธิ์ครับ เพิ่นก็เลยผสมมาเลยครับว่าจะเป็น น้ำปลาผงปรุงรส ผงชูรสนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงแบรนด์เนาะ แล้วก็ผักชี และหอมบัวครับหอมบัวหอมต้นเฮานี่ล่ะซอยหั่นมาผสมกัน ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดก็ฉีกนะครับฉีกให้มันเป็นตอนน้อยๆครับ แล้วก็พวกพริก หอม ตะไคร้ครับพริกหอมตะไคร้หั่นมาไว้พร้อมที่ตัวนี้จะต้องนำไปประกอบเพื่อไปโขลกอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็น มะเขือคืนครับมะเขือคืนกับบ่มีอื่นมีไก่นะครับ ต้นอยู่หลังบ้านผมคือเก่าแหละครับ <laughs> การประกอบอาหารก็คำนึงถึงวัตถุดิบที่มีในรอบตัวเป็นอันดับแรกนะครับครอบครัวของลุงเกียรติชาแนลครับ แล้วค่อยถ้าขาดเหลือจังใดก็ค่อยไปซื้อหาจากข้างนอกนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนครับและเพื่อเป็นการ ทำ สวนครัวเป็นงานอดิเรกไปในตัวครับ การทำอาหารรับประทานเองในครอบครัวก็เฮ็ดให้เฮามี ความรู้ความสามารถความชำนาญในการประกอบอาหารชนิดนั้นๆเนาะพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ลองไปเฮ็ดประกอบกินเบิ่งครับที่ตามคลิปที่เฮาจะนำเสนอต่อไปนี้แหละครับว่าขั้นตอนและกรรมวิธีมันเฮ็ดแบบใดเฮ็ดจั่งใดใส่หยังแด่ใส่ก่อนใส่หลังครับแล้วก็ซีมเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องคันมันแซ่บก็ค่อยว่าแซ่บเด้อคันบ่แซ่บก็ปรุงเอาให้มันถูกลิ้นเฮาพู้นล่ะเนาะครับ เอาก่อนอื่นเพื่อว่าสิบ่เป็นการเสียเวลาครับก็มาชมวิธีการและขั้นตอนการทำการปรุง ได้ณวันนี้ครับ ครับผมขั้นตอนอันดับแรกเราก็ ตำเครื่องครับตำเครื่องตำพริกตำกระเทียมตำหอม อ่าระดับหนึ่งละ ครับเชฟเฮาก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลครับนี่ครับ คุณนายเอมออนคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ คุณนายเอมออนสุดสวยคือเก่าล่ะครับอ่าสวัสดี เอฟ ซี นะครับสวัสดีครับอ่า พอตำแล้วว่าติบัดนี้เอาไปหยัง เป็นขั้นตอนการปรุงแล้วครับขึ้นใส่เตาใส่ไฟเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขึ้นฮ้านขึ้นเวทีแล้วบัดนี้ ครับผม ขึ้นฮ้านขึ้นเวทีครับ ติดเตาตั้งกระทะครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
จ้าลงเครื่องเลยค่ะ เครื่องที่เราโขลกไว้นั่นแหละค่ะ คั่วให้มันหอมค่ะเพื่อนๆค่ะคั่วให้มันหอมก่อนเนาะค่ะ จ้าคั่วให้มันหอม คั่วให้มันหอมเด้อค่ะลงเครื่องแล้วเรียบร้อยก็คั่วให้มันหอมจ้ะ เนื้อขาหลังจ้ะ ใส่เลยค่ะลงเลยค่ะ คนให้มันแห้งๆค่ะมันจะได้หอมค่ะ หอมใส่กับ <coughs> เครื่องที่เราตำเลยค่ะ ค่ะใส่น้ำปลาร้าค่ะที่เราปรุงไว้ค่ะ
เดี๋ยวรอเตามัน ร้อนได้จักหน่อยเนาะ เนื้อมันสุกง่ายอยู่ครับอันนี้เป็นเนื้อขาลายครับ
ใส่บักเขือเลยค่ะบ่ต้องให้มันสุกหลายเนื้อน่ะ ใบมะกรูดเลยจ้ะ คนจ้ะ มื้อนี้บ่มีผักนางตูเด้อค่ะ
<laughs>
บ่มีผักนางตูค่ะ เอาเนื้อใส่บักเขือผักชีลาวค่ะ
ครับ เสียงรถได้จักหน้อยเนาะครับ ตอนเช้ารถล้นก็หลายหลายจะจักมาเร่งอหย่างบู้ตอนช่วงนี้ครับ
ค่ะเราก็ชิมเบิ่งจ้ะมันได้ที่บ่บักเขือก็บ่ต้องให้มันสุกหลายเด้อเพื่อนๆค่ะ พอดี
เป็นไงคุณนาย
พอดี
พอดีเลยบ่
แซ
พอ่ดีเข้มบ่ครับ
บ พอดีครับ
พอดี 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 ผงนัวใส่แล้วเนาะ
ปรุงกับน้ำปลาร้าแล้วค่ะ ค่ะพอเราใส่เราก็คนค่ะ มันได้ที่เราก็ชิมเบิ่งค่ะ มันได้นัวแซ่บบ่ค่ะบัดนี้เอ็มอ่อนก็บักเขือก็บ่ให้มันเละหลายเด้อมันก็สิบ่ติดกรอบๆกรุบๆเนาะบัดนี้ก็สิใส่ผักชีลาวกับผักต้นหอมค่ะ ค่ะ ผักชีลาวกับต้นหอมนี่ก็จะเฮ็ดให้มันเป็นอ่อมหลายที่สุด คือว่าอ่อมต้องใส่ผักชีลาวเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะ อ่อมนี่ค่ะบ่ใส่ผักชีลาวมันก็จะบ่เป็นอ่อมให้เราเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เอ็มอ่อนก็บ่มักน้ำหลายเนาะค่ะขึ้นชื่อว่าอ่อมแล้วเอาน้ำหลายๆมันก็จะบ่นัวบ่แซ่บค่ะ ต้องเอาน้ำพอเจาะนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอ่อมเนื้อใส่บักเขือค่ะ
อ่อมเนื้อใส่บักเขือก็เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็สิตักเสิร์ฟขึ้นโต๊ะอาหารกันเลยนะครับ มื้อนี้เป็นอาหารเช้าของเราเลยนะครับ มื้อนี้ ครับของเช้าวันจันทร์ครับ มื้อนี้ขอเชิญพ่อพี่น้อง เอฟ ซี มารับประทานนำกันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นฮ้านขึ้นเวทีอีกเช่นเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้เอาะเนื้อหรืออ่อมเนื้อเฮาใส่บักเขือ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นฮ้านขึ้นเวทีพร้อมที่จะรับประทานแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงเกียรติก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมารับประทานอ่อมเนี่ยใส่บักเขือนำกันเด้อครับ ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับคลิปของลุงเกียรติมื้อนี้ก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้อง ก็คือสินำไปทำรับประทานกันเนาะครับ อย่าลืมเด้อขอฝากช่องลุงเกียรติชาแนลเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องแด้ครับ ช่องน้อยๆช่องผู้เจ้าของช่องนาเทาๆผู้เฒ่าผู้นี้แหละครับ ก็อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องลุงเกียรติก็จะได้ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นเป็นคนแรกครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับสำหรับมื้อนี้เบิดเวลาครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ